สะเมตตารัง
สเมตตารัง
สะทุกขัง
สะทุขัง
ทะทาติ
ทะทาติ
สัพพทุกขัง
สัพพทุกขัง
วินาศสันติ
วินาศสันติ
สัพพพยัง
สัพพพยัง
วินาศสันติ
วินาศสันติ
สัพพโรคัง
สัพพโรคัง
วินาศสันติ
วินาศสันติ
สัพพโสถี
สัพพโสถี
ภวันตุเม
ภวันตุเม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันมีท่านชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนา ท่าน กัญญาพัฒน์แจ่มใสท่านอำเภอสหัสขันธ์ท่าน เฉลิมขวัญเหล่าตระกูลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพ
ด้วยเครื่องสักการะ
ด้วยเครื่องสักการะ
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ขอการสักการะ
ขอการสักการะ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอความสุขสวัสดิ์
ขอความสุขสวัสดิ์
พิพัฒนมงคล
พิพัฒนมงคล
พิบูลพูนผล
พิบูลพูนผล
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาล
ตลอดกาล
ละนานเทอ
พระนามเธอ
ญ สาธุสาธุสาธุ
ในลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตได้เรียนเชิญ